แม่พี่น้องพี่ป้านาอาคู่โหทุกคน เบิ่งบอนสีพี่น้อง ตัวนี้ บอนตัวนี้ กับบอนตัวนี้ มันสีคือกันแต่คนละพันธุ์ อันนี้พันธุ์หยังเกาะ
นางใหม่
นางไหม อันนี้พันธุ์
ไอ้นั้นไอ้จำไม่ได้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวต้องถามน้องไก่
แต่ที่รู้ๆว่าอันนี้ของพวกนี้มูลค่าสูงค่ะ เห็นไหม ไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังเอาแค่ว่าสิพ่อมาให้เบิ่งดอก บอนสารพัดพันธุ์ใหม่ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้เข้ามาติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในช่องคุณแม่ลูกสี่
โอ้ต้นเงินไหลมานะคะมันจะเป็นไม้มงคลค่ะ เป็นพันไม้เลื้อย ปลูกประดับเพื่อความสวยงามได้ค่ะ
และไอ้ต้นที่เขานิยมกำลังเล่นอยู่มีต้นอะไรบ้าง
นี่ค่ะ นางไหมค่ะ นางไหมต้นนี้เขาเล่นอยู่นะคะ
แล้วก็
ฮกหลงค่ะฮกหลงค่ะ
ฮกลงเดี๋ยวบอกไป
ต้นไหน
เนี่ยฮกหลงค่ะเนี่ย
ฮกหลง
ตอนเนี้ย
แล้วก็ไอ้นนด้วยเดี๋ยวไปเตี๋ยว
ตอนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ต้นอะไรนะ
อะไรนะเสน่ห์จันแดง
จันเนจันแดง
แล้วผู้ปลูกกับผู้ขอคนไหนกัน
อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละ
มีผู้ปลูกใช่ไหมมีผู้ปลูกคือคนนี้
ใช่
อ่ะผู้ขออยู่ไหนชี้หน่อยดิ
สองคนนี้ไง
ผู้ขอ
อันนี้ไก่สุดสงวนค่ะนี่ไก่สุดสงวน
ไอ้นี่ไม่อะมัน
เหมือนกัน
โอเคงามงามพี่น้องค่ะของน้องสาว
โอ้ไปเลยไอ้นู่นเดี๋ยวนี้
น้องสาวเป็นมาคนมักปลูกเนาะปลูกสารพัดพันธุ์เลยนี่
นี่อันนี้ ไปตาดีแหละหลังบ้านนู้น
วันอะไร
ไอ้ ต้นเงินไหลมานะคะมันจะเป็นไม้มงคลค่ะ เป็นพันไม้เลื้อย ปลูกประดับเพื่อความสวยงามได้ค่ะ
และไอ้ต้นที่เขานิยมกำลังเล่นอยู่มีต้นอะไรบ้าง
นี่ค่ะ นางไหมค่ะ นางไหมต้นนี้เขาเล่นอยู่นะคะ
แล้วก็
ฮกหลงค่ะฮกหลงค่ะ
ฮกลงเดี๋ยวบอกไป
มะนาวปลูกใส่กระถางได้กี่ปีน้อง
ประมาณ2 ปีแล้ว
ปลูกยากไหมใส่กระถางแบบนี้
ปลูกไม่ยากแต่ลูกมันไม่ใหญ่ไงแต่ถ้าว่าลงดินมันจะใหญ่กว่านี้ประมาณ 6 ลูกกิโลนึง
ถ้าขายต้ นตอนต้นตอนต้นตอนกิ่งกี่บาท
กิ่งเหรอขายไป
กิ่งละ 100
ต้นละ 200
กิ่ง200กิ่ง 200เป็นมะนาวปลูกกระถางเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
เนี่ยปลูกใส่กระถางนี่ค่ะกระถาง
ลูกนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะ
นี่กระถาง
ถ้าลงดินมันจะใหญ่กว่านี้
ถ้าลงดินก็ใหญ่กว่านี้
ใช่เนี่ยนี่ลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยแม่นี่เล็กๆนี่กำลังแตกใหม่นี่
เนี่ย เดี๋ยว ไหนลูกเล็กเด็กๆชี้
นี่ไงกำลังเป็นลูกเล็กๆอยู่
กินข้าวอะไรปะ
กำลังออกดอก
ไอ้ลูกใหญ่มันอยู่อย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวไปได้ไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะถ้าใหญ่เต็มที่ก็ ประมาณเกือบเท่าส้มเลย
เล่น
ประมาณกับเท่าส้มเลยเนาะ
ใช่นี่ยังลูกเล็กอยู่อันนี้
นี่ปลูกมะนาวใส่กระถางพี่น้อง ต้นตอนกิ่ง200 บาท น้องเขาตอนอยู่
อ๋อตอนสุดท้ายเราแพงก่อนนะ ไปยอดไม่ได้ว่า
ไหนอันนั้นมา ออกก่อน
อ๋อเสือนู่นพี่ตา
เนี่ยตอนกิ่ง
ลืมเราเก๊กว้ย
ไปแต่เดี๋ยวคนไปบอลแล้วแต่เนี้ย
เก๊กว้ยกับไอ้นู่น
แต่เดี๋ยวคนไปบอลแล้ว
กิ่งละ200พี่น้องค่ะ
เก๊กว้ยกับไอ้นู่นเลย
มาว่าเป็นอะไรคือหมายว่าเดี๋ยวมันมาส่งที่นี่ป่านนี้มันไม่มาส่งที่
เดี๋ยวมันเดียวเบียร์
ที่เราจำได้มันมีของ159กับ333 บาทที่ว่าต้องมาส่งไอ้ตรง180 บาทนี่ไม่มี นู้นไปเรียกต้นใหญ่หนาวไปนู้น
อะไรนะ
แตกดอกหลุมเลยลูกหนาวนี่
จริงเหรอ
ที่ตัดกิ่งเนี่ยไป
เอาสาธิตหน่อยมะนาวนี่ปลูกกี่ปีน้อง
อันนี้2 ปีได้แล้วมั้ง
ไหนลูกมัน
เพราะมันไม่ได้ลงดินไง
เอาบอกหน่อยเลยนั่งอยู่ตรงนั้น
ถ้าลงดินนั้นประมาณ6 กิโลลูกกิโลเสียเบาปูวันยาวนะตอนนี้นะมัน
ไหนมะนาวพันธุ์อะไรพันธุ์อะไรเร็ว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 สาธิตมะนาวหน่อยจับมะนาวหน่อยนี่นี่นี่
ใช่ไหมบ้าไม่ตอนนี้ได้ไหม มะนาวแป้นค่ะแต่ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะพระราชทาน
เออไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าค่ะที่ตัดต่อ
จ้ะ
มันเป็นพันธุ์พระราชทานค่ะแต่มัน